มาจัดทำเป็นชั้นขึ้นมานะครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงค่ะระหว่างนี้นะคะเผื่อมีคำถามจากทางบ้านนะคะเดี๋ยวพิมขออนุญาตดูนิดนึง มีคนชมว่า skill เชฟต้องมาแล้วนะคะน้องเดียน่า
อุ้ยขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมที่ชมทางไลฟ์อยู่นี่
แต่ว่าหน่วยก้านได้อยู่
เหมือนกันได้นะครั้บ
หน่วยการได นะคะทักทายเข้ามาได้มีคำถามอะไรนะคะก็สอบถามเข้ามาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะในไลฟ์สดๆที่เราออกอากาศอยู่ตอนนี้เนาะอ่ะถัดมาค่ะเราจะมาประกอบร่างกัน
ครับผม เดี๋ยวจะมาประกอบร่างกันนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้น้องเดียร์น่านะครับประกอบร่างด้วยการวางตัวครอฟเฟิลลงไป1ชิ้นนะครับแล้วก็บีบครีมซึ่ง
ค่ะ ทุกคน
ครีมเราใส่ถุงบีบไว้แบบนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเราไม่มีหัวบีบแบบนี้ก็สามารถตัดปกติได้เลยนะครับ
อ๋อคือตัดจากถุงบีบเลย
ใช่อ่ะเดี๋ยวให้น้องบีบ
ชิ้นแรก
ได้ค่ะ
อาจจะเป็นการบีบ อย่างนี้ก็ได้
สาธิต
โอเคได้ค่ะ
ต่อเนื่องกัน
มาค่ะ
ส่วนผมนะครับผมขออนุญาตช่วยน้องหั่นสตรอเบอรี่ให้น้องนะครับ
สตรอเบอรี่นี่คือมีเทคนิคไหมคะว่าจำเป็นว่าต้องหั่นแบบไหนมันถึงจะเหมาะแก่การแบบวางบนขนมให้ดูสวยงามดูน่ารัก
จริงๆเดี๋ยวผมจะหั่นเป็นป้องๆแบบนี้นะครับ
อ๋อโอเค
เพื่อจะได้วางให้แบบว่ามีเป็นชั้นขึ้นมานะครับ
อุ๊ย ทำเป็นเล่นน้องเดียน่า
พอได้ไหม
สวยน
สวยงา
คะ
ะ
ม
เราก็วางอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมเอ้ยอย่าเพิ่งเราต้องโรย
เดี๋ยววางสตรอเบอรี่ก่อน
อ๋อ
เราต้องวางสตรอเบอรี่ก่อนโอเคค่ะ
อ่ะเดี๋ยว น้อง
ขออนุญาตค่ะ
อ่ะสามารถหยิบวางได้เลย
สตรอเบอรี่ก็คือวางบนวิปครีมได้เลย
ใช่ครับ
มาแล้วค่ะ น่าทานมากๆ โอ้คุณ Teng1 แบบหั่นสตรอเบอรี่ให้ชิ้นหนามากค่ะคุณผู้ชม
ขี้เกียจครับผม
<laughs> ไม่สิเราก็บอกว่าเราแบบ
อ๋อเหรอไม่ได้หรอ
เราใส่เครื่องให้เต็มสิคะเชฟ
เครื่องแน่นครับผม
เครื่องแน่นค่ะ ชอบการที่น้องเดียน่าพยายามจะวางสตรอเบอรี่ให้อยู่ริมๆมันจะได้ถ่ายรูปสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่วางแบบวางเลยออกมาก็ได้นะ
<laughs> วางไว้ริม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 
ใช่ไหมคะเลยเลยออกมาก็ได้
เทคนิค
ใช่ใช่
โอเคค่ะ
วางริมริมเพราะเวลาเดี๋ยวเวลาเราหั่นด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็จะเห็นชัด
อ่ะคราวนี้บีบครีมอีกนิดนึง
อีก
อ๋อ
เพื่อให้มันติดกันนะครับ
โอเคค่ะ
ต้องบีบเยอะเท่าชั้นล่างไหมเอ่ย
อาจจะน้อยกว่าชั้นบนไอ้ชั้นล่างหน่อยก็ได้นะครับ
โอเคค่ะระหว่างนี้นะคะโอ้ มีคุณผู้ชมทางบ้านถามว่าลิซ่ากินขนมเค้กพี่ Teng1 กี่ชิ้นคะเค้กหนึ่งเค้กอันนึงกี่ปอนด์คะพี่ Teng1
3ครับ
3 ปอนด์
ก็คือน้อง
เพราะว่าสูงอยู่เหมือนกันนะคะ
เค้กวันเกิด3 ปอนด์
ฐานชั้นล่างจะเป็น2ปอนด์นะฮะแล้วก็ชั้นบน1ปอนด์
ค่ะ นี่
เราอย่าเพิ่งวางทับหรือว่าทับได้เลยค่ะ
อันนี้เราทำได้เลย
ครับได้เลยค่ะ
โอเคก็คือขั้นแรกเนี่ยวางตัวครอฟเฟิลด้านล่างก่อนหนึ่งชิ้น
ใช่
แล้วก็บีบวิปครีมนะคะจากนั้นวางสตรอเบอรี่แล้วก็บีบวิปครีมลงไปอีกหนึ่งชั้นนะคะเพื่อให้ตัว
อุ้ยดูดีแล้วนะ
ครอฟเฟิลชั้นที่สองอันนี้เพิ่งชั้นที่สองเอง
แล้วก็บีบ ใช่ครับ
แล้วก็บีบวิปครีมต่อนะคะ
เหมือนเดิมอีกรอบหนึ่งค่ะ
เหมือนเดิมอีกรอบนึง
แหมวันนี้เรามีเชฟนะคะและผู้ช่วยเชฟที่หน้าตาดีที่สุดนะคะ สองคนนี้ไม่ปฏิเสธด้วยนะคะไม่ปฏิเสธด้วยนะคะชมอะไรก็คือมาเต็ม
ไม่ปฏิเสธเลยค่ะ
ยากมากเลยอะครับ
<laughs>
อ่าน่าทานมาก
อ่า
อ่ะอ่ะอ๋อลองเรียงเทคนิคการวางถ้าเกิดอ่ะสมมุติว่าคุณผู้ชมทางบ้านรวมถึงพี่ๆหลายคนตรงนี้นะคะแบบ
เดี๋ยวก็วางต่อได้เลย อืม ครับ
อยากจะไปลองทำขาย
โอ้ยินดีนะครับทำได้เลย
ทำยังไงให้แบบเหมือนทำแล้วถ่ายรูปออกมาสวยคือเราต้องมีไหมเทคนิคยังไง
จริงๆวิปปิ้งครีมอะครับอาจจะต้องตีให้แน่นนิดนึงอะฮะเพื่อให้เขายึดเกาะกันด้วยตัวของเขาเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงงั้นต้องถามถ้าอย่างนี้คือถืออันนี้คือตีแน่นถูกไหมคะ
ตีแน่นขึ้นนะครับตีแน่นหน่อยนะ
ก็คือถ้าเป็นวิปครีมปกติธรรมดาเนี่ยจะมีความเหลวกว่านี้นิดนึง
ใช่คือจริงๆครีมวิปปิ้งครีมเนี่ยมันต้องเริ่มสอนเป็นแบบอาจารย์สอนใช่ไหมจริงๆวิปปิ้งครีมมาจาก
ค่ะ
นักเรียนทุกคนไม่ใช่สิ
ได้เลยค่ะได้เลย
คือจริงๆมันจะมาเป็นครีมเนาะก็คือเป็นของเหลวนะครับ
ค่ะ อ่าค่ะ
เราก็เอามาใช้ hand mixer ซึ่งที่นี่มีขายนะครับ
อืม
หรือว่าจะใส่เป็นเครื่องมิกเซอร์เลยก็ได้นะครับแล้วก็ตีกับน้ำตาลแล้วก็อาจจะใส่กลิ่นวานิลาลงไปหรือกลิ่นสตรอเบอรี่ลงไปนะครับหอมๆเนาะแล้วก็ตีให้เขาแน่นขึ้น
ค่ะ ค่ะ อันนี้ ได้ค่ะหนูดูอีกรอบหนึ่งเหมือนเดิมใช่ไหมคะโอเค
อีกรอบหนึ่งใช่
ลูกศิษย์ที่ดีมากเลยนะคะรออาจารย์ก่อนเนี่ยนะคะ
ไม่แต่น้องทำขน มเป็นอยู่แล้วไงมันก็จะไม่แบบไม่ได้ยากมากใช่ครับ
คืออยากจะบอกว่าเห็นน้องเดียน่าทำแบบนี้
แล้วก็ อีกชั้น
เหมือนว่าจะแบบอุ้ยบีบง่ายแน่นอนไม่นะคะเพราะว่าถ้าให้ทีมเป็นคนบีบก็คงจะไม่ออกมาเป็นรูปนี้
ก็จะอยู่ที่เสื้อของเรานะครับ
ใช่ ถูกโอเคชั้นที่3มาแล้วโอ้ย
ครับ
ให้ โอ้ ว้าว น่าทานมาก
น่าทานมากเลยอะค่ะ
เดี๋ยวคราวนี้อาจจะ คราวนี้อาจจะบีบ
นี้นะคะ
เดียร์น่าบีบอย่าง
โอเคค่ะ
เทคนิคคือด้านบนให้บีบวิปครีมเยอะนิดนึง
จะได้เป็นการโชว์แล้ว เยอะนิดนึงนะครับ
เพราะว่าเป็นจุดขายด้วยถูกไหมคะเวลาถ่ายลงถ่ายรูป
ใช่ อืม
อ๋อ
อืม
ตื่นเต้น น่าทานมาก เห็นแบบนี้นะคะเมนูนี้สามารถเสิร์ฟขายตามร้านคาเฟ่ได้แบบ
ทำได้นะครับจริงๆทำได้
คือ ลูกค้าสั่งได้เลย
มันเป็นไอเดียที่ดีนะครับแล้วก็เรารู้สึกว่าจริงๆตัวคอฟเฟิลครับถ้ามันโดนตัวคาราเมลเคลือบนิดนึงอ่ะมันจะอร่อยขึ้นนะครับ
ก็คือเหมือนกับตอนที่เราคลุกน้ำตาลใช่ไหมคะตอนแรกเราก็จะคลุกให้เยอะนิดนึง
ใช่ ใช่คราวนี้เดี๋ยวเราเรียง ไปได้เลยนะ
ได้เลยใช่ไหมคะ
ด้านบนนะคะ
อาจจะนอน
นอน
เฉียงข้างไป
ก็คือใส่สตรอเบอรี่ทั้งลูกเลย
ใช่ครับ
อ๋อแล้วหนูควรจะเฉียงทางเดียวกันหรือว่า
ได้นะครับ อาจจะ
อุ้ยหนูเอาลูกแดงๆดีกว่า
อ่า
อุ้ย
อุ๊ย
มันดูดีมากเลยอะ
ดูดีมากมืออาชีพสุดๆเปิดประมูลนะคะชิ้นนี้
<laughs>
เออ
จริงๆแบบมีความมินิมอลเหมือนเค้กเกาหลีอะค่ะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะอันนี้คือเราเรียบร้อยหรือยังเอ่ย3ชิ้นเองเหรอ
วางอีกได้นะวาง
จริงๆหรอวางอีกได้แต่หนูว่า
หรือว่าวาง มันจะ
กำลัง
หนูกลัวมัน
ไม่ดี
ดีแล้ว
จะเยอะ
เท่าใช่
ใช่
ไปไหม
ไหม
ไหม
นะ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตอ่านคำถามนิดนึง
ได้เลยครับ
เผื่อมีใครนะคะใครมีข้อสงสัยอะไรคำถามจากช่วงอ่านคำถามจากทางบ้านนะคะ
คำถามจากทางบ้าน
ส่วนใหญ่นะคะทางบ้านจะมาในแนวสวัสดีค่ะ
อืม
น้องเดียร์น่าค่ะคุณเต็งหนึ่งกับเป็นเหมือนกองเชียร์
เป็นทักทายนะครับผม
ทักทายระหว่างนี้กดไลค์กดแชร์ได้นะคะเป็นกำลังใจให้กับ เชฟและผู้ช่วยเชฟของเรานะคะที่หน้าตาดีที่สุดในตอนนี้นี่
อย่าไป อย่าไปเถียงนะครับเพราะว่า
อย่าไปเถียงใช่ไหมคะน้อมรับไว้
ใช่
ห้าม
ค่ะ
น้อมรับไว้
ปฏิเสธ ห้ามปฏิเสธใครชมอะไรมา
เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันนะครับด้วยตัวน้ำตาลไอซิ่งนะครับเดี๋ยวให้เดียร์น่าถือนะ
ค่ะ
อย่างนี้นะเพื่อนโรยลงไป
โอเคค่ะ
ใช่
หนูก็โรยด้วยทั่วๆเลยใช่
มีเทคนิค
ใช่ครับ
ไหมคะ
ไหมคะอันนี้มีเทคนิคไหมเอ่ย
ไม่มีครับนี่เดี๋ยวเทคนิคคือรอกล้องนะครับมันก็จะสวยขึ้น อืม
มีเทคนิคเดี๋ยวรอดูเช็คงาน
เยอะไปไหมนะ
ในไลฟ์นิดนึง
ได้พอได้ไหมคะเช็คงานเช็คงาน
เช็คงานนี่
อุ้ยสวยมาก
โอ้
ทำเป็นเล่น
ย
แคปไว้เลยนะครับ
ตื่นเต้นอ่ะเออ่
เอ้ย นี แคปไปเรียบร้อยนะคะ
อืม
เพราะว่าที่หนูไม่อยากโรยเยอะเพราะว่าหนูกลัวว่าเผื่อคนไม่ชอบหวานอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ เรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆเป็นไอเดียที่ผมว่ามันง่ายนะครับแล้วเราสามารถที่จะทำเองที่บ้านแล้วแบบเหมือนทำให้กับคนที่เรารักก็ได้หรือว่าแบบจริงๆมันสามารถเปลี่ยนจากสตรอเบอรี่เนี่ยเป็นผลไม้ตามฤดูกาลก็ได้
โอ้ย ค่ะ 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 อ๋อ ก็คือหลักๆแล้วเนี่ยแกนหลักของตัวครอฟเฟิลเนี่ยก็คือมีแป้ง
อืม
dough นะคะครัวซองแล้วก็วิปครีมครี่มสดนะคะซึ่งครีมสดเนี่ยถ้าเกิดท่านไหนสมมติว่าเป็นคนแบบชอบครีมสดแบบรสชาติหวานๆหน่อยก็คือสามารถตีแล้วก็เพิ่มสัดส่วนได้เลย
ก็ครีมสดใช อืม เพิ่มน้ำตาลได้ใช่
เพิ่มน้ำตาลได้เลยนะคะแล้วตัวครีมสดจริงๆแล้วถ้าสมมติว่าเป็นสายทำอาหารทำขนมเป็นเลยค่ะ
ใช่ครับ อืม
มีแบบซื้อแบบ
จริงๆมันมีสำเร็จก็คือเป็นตัวที่มันเป็นกระป๋องอัดแก๊ส
สำเร็จรูป
อ่า
อะครับที่มันจะเป็นแบบบีบได้เลยอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน
อ๋อแต่ว่าอันนั้นเนี่ยเราจะไม่สามารถคุมกลิ่นได้
ผม มีเป็นครัวซองโดนะครับหาซื้อได้
ค่ะ
ตามพวกร้านเบเกอรี่ก็จะมีแบบตาม frozen เนาะมันจะมีเป็น frozen มาขายนะครับแล้วก็มี light brown sugar นะครับหรือใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวปกติก็ได้แต่ถ้าเป็นแบบไม่ขัดสีก็จะหอมมากขึ้น
อืม
นะครับ
ค่ะ
เวลาเป็นคาราเมลก็จะหอมนะครับแล้วก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลแต่ว่าถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็เป็นผลไม้ออกรสชาติเปรี้ยวๆนิดนึง
อืม ค่ะ
จะได้ตัดกับทาง
รสชาติหวาน
ความหวานของตัว
อ๋อ
ครอฟเฟิลนะครับ
ค่ะก็จะไม่เลี่ยนเนาะ
ใช่ครับแล้วก็สามารถที่จะเอามาทำแบบนี้นะครับเป็นของขวัญวันเกิดก็ได้นะครับเอามาใส่ในแบบว่า กล่องแบบกล่องใสๆก็เป็นของขวัญวันเกิดได้เหมือนกันนะ
จริงๆทำขายยังน่ารักเลยค่ะ
อืม ทำขายก็ได้ครับจริงๆแบบทำง่ายด้วย
เป็นเราเป็นลูกค้าเราไปร้านคาเฟ่เราก็อยากซื้อนะแบบเนี้ยดูแบบถ่ายรูปก็สวยแล้วก็ดูน่าทานด้วยค่ะ
อืม ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ
หรือถ้าใครที่ทำขนมไม่เป็นมาหาผมก็ได้นะครับ
เฮ้ย
บ้าที่สุดยังไม่ได้ถามเลยรอถามก่อน
เอาเหรอโอเคโทษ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 โอเคได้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 ลืมลืมลืม
ล้อเล่นล้อเล่นนะคะอ่ะแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะทุกคนค่ะเครื่องทำวาฟเฟิลนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราเอาเครื่องทำวาฟเฟิลตัวที่แบบเป็นราคาจับต้องได้มาสาธิตให้ทำกันด้วยแปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อของแพงก็สามารถที่จะเมนูน่าทานน่าทานแบบนี้ได้นะคะซึ่งเครื่องนี้ราคาแค่499
ใช่ครับ อืม ใช่ ถูกต้องครับ
บาทแล้วก็ลดอีก 10% ด้วย
อื
คุณพระไม่ถึง 1,000ไม่ถึง1,000เลยอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะให้คุณเต็งหนึ่งกับน้องเดียร์น่าค่ะเดี๋ยวฝากผลงานนิดนึงละกันค่ะว่าถ้าอยากจะติดตามผลงานตอนนี้มีละครหรือว่าตอนนี้เป็นเชฟอย่างเดียวแล้วไม่ได้รับละครแล้ว
เหมือนแจกนะครับ จริงๆไม่ได้รับละครมาหลายปีมากๆแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวปีนี้จะมีถ่ายนะเป็นซีรีส์นะครับชื่อองศาศูนย์นะครับใครเคยอ่านหนังสือนะครับ
ค่ะ
ไม่มีคนดีใจเลยค่ะทุก
เห็นไหม
ใน
คน
นะครับ
ที่สุด
รอผลงานอยู่ค่ะ
เขาดีใจนะในที่สุดคุณเต็งหนึ่งก็รับละคร
นะครับในที่สุดก็รับแล้วนะครับหลังจากแบบหลายปีมาก
ค่ะ
5-6 ปีแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆเรื่องตามมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครอยากจะเรียนทำขนมนะครับก็ April Tea Studio นะครับ
เดี๋ยวขอชัดๆอีกนิดนึงนะคะคือ search ได้ใน Facebook หรือว่า
ส่วนใหญ่จะอยู่ในInstagram
Instagram นะคะ
Twitter นะครับ
ค่ะ
Facebook ก็มีนะครับมีแฟนเพจนะครับสามารถเข้าไปดูกันได้นะครับมีทุกๆสัปดาห์ก็จะมีเมนูเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อก็คือมีสอนทำในนั้นเลย
มีสอนทำใช่
นะคะแล้วก็คือเปิดคล้ายๆกับโรงเรียนสอนทำขนมเล็กๆได้ด้วย
ใช่ก็เป็นคล้ายๆกับสตูดิโอเล็กๆนะครับที่เป็นแบบมีอุปกรณ์ครัวครบมากๆนะครับเพื่อที่จะสอนทุกคนให้ทำขนมเป็น
ค่ะ
จริงๆนักเรียนหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะมาเป็นแบบว่าอยากจะทำเค้กวันเกิดให้ตัวเอง
ค่ะ
นะครับรวมไปจนถึง
อืม
แบบทำให้กับคุณพ่อคุณแม่ก็มีนะครับหรือมาเป็นครอบครัวน่ารักมากบางคนมาแบบเป็นครอบครัวเลยเนาะมาทำร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ น่ารัก
อืม
อุ้ยมีโอกาสเดี๋ยวจะไปฝากเนื้อฝากตัว
ถัด
ยินดีครับยินดีมาก
บ้างนะคะ
แต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นศิษย์เอกนะคะขนาดยังไม่ได้ take course นะคะ
ๆสิบเอกครับ แต่จริงเราทำเป็นอยู่แล้วจริงๆ
น่าทานมาก
พอเป็นบ้างค่ะแต่ก็รู้สึกอุ่นใจที่มีพี่เต็งแบบคอยบอกคอย
จริง อืม โอเค
อ่า
แนะนำอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคเดี๋ยวให้น้องเดียน่าฝากผลงานนิดนึงค่ะกับคุณผู้ชมทางบ้านด้วย
ค่ะก็ฝากผลงานหน่อยนะคะก็ตอนนี้มีละครที่เพิ่งถ่ายจบไปนะคะเรื่องลายกินรีค่ะทางช่อง3นะคะน่าจะ
ครับ
on air ประมาณปลายปลายปีนะคะยังไงก็
อืม
ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วก็ยังมีร้านขนมเหมือนกันนะคะร้าน Delicious นะคะก็จะเห็นเดียแท็กบ่อยๆใน
<laughs>
Instagram ของเดียเองนะคะใครที่อยากจะกินบราวนี่เค้กกล้วยหอมขนมง่ายๆนะคะก็สามารถเข้าไปสั่งหรือว่าเข้าไปลองกันได้ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่นะคะแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งน้องเดียน่าแล้วก็คุณ Teng1มากๆเลยค่ะ
ยินดีครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณเดียร์น่าด้วย
โอ้
ะ
ครับ
โหอุตส่าห์นำ
ขอบคุณพี่เต็งม
ดีใจที่
เมนูด
าก
เจอี
ๆสาธิตมาฝากกันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะรวมทั้งแต่คุณผู้ชมทางบ้านนะคะรวมถึงที่กำลังเดินช้อปปิ้งอยู่ที่เซ็นทรัล Lad Phrao แห่งนี้ด้วยว่าตอนนี้นะคะทางเซ็นทรัลค่ะจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยจากหลากหลายแบรนด์นะคะเป็นเครื่องครัวนะคะซึ่งมีตั้งแต่หม้อกระทะอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะที่อยู่ในห้องครัวทั้งหมดเลยก็ว่าได้ลดสูงสุดนะคะกว่า 50% มีทั้งแบรนด์ Tefal นะคะแล้วก็มีซีบราอโนลอนเซอร์คูลอนนะคะเมเยอร์นะคะซิมิลลิงค่ะเบิร์กฮอฟนะคะแล้วก็โจเซฟล็อกแอนด์ล็อกนะคะอิเล็กโทรลักค่ะฟิลิปแล้วก็เคนบูดทูซิเมตเรียกได้ว่าเอาเป็นว่าใครเป็นแฟนคลับของเครื่องใช้ไฟฟ้าไม่ว่าจะยี่ห้ออะไร ที่นี่มีครบจบที่นี่หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมแวะเวียนมาช้อปปิ้งกันได้ จริง ๆ แล้วเนี่ยไม่เฉพาะเซ็นทรัล Lad Phrao นะเซ็นทรัลทุกสาขาเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับแคมเปญที่วันนี้เนี่ยเราเป็นการ soft opening เล็ก ๆ นะคะ กับ Central Chef and Baker 2022 เราจะมีงาน Grand Opening อย่างยิ่งใหญ่นะ ในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการ Cooking Battle ซึ่งจะมีความแตกต่างกับ Cooking Battle วันนี้
วันนี้
ค่ะ
จริงๆวันนี้
วันนี้คือ soft มากเพราะว่า
เขาบอกว่า
soft opening
วันนี้เรามาสาย soft ไง
สาย soft นะครับ
เขาวางคอนเซปต์ว่าสองคนนี้จะต้อง battle กัน
อืม
ปรากฏว่าอันนี้เป็นครูแล้วก็ลูกศิษย์ไปแล้ว
เป็นศิษย์ไปแล้วค่ะ
รู้สึกไปแล้วนะฮะ
บอกไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้ที่แอบแซวว่าถ้าเกิดว่าชิ้นไหนไหมก็ถือว่าเป็นฝีมือของน้องเดียนา
ของเดียเอง
ถ้าชิ้นไหนสวยเป็นของคุณครู Teng1 นะคะอ่ะเอาเป็นว่านะคะในงานที่จะมี
ของผมครับ
Cooking Battle วันที่ 6 พฤษภาคมนี้นะ ก็มีคู่รักนะคะ อย่างคุณปั๊บโปเตโต้แล้วก็คุณเตยสุวพิษนะคะ มาพร้อมกับเชฟจากรายการ Master Chef Thailand นี่ทีมนี้เป็นแฟนคลับรายการนี้ชอบดูแต่ทำอะไรไม่เป็นเลย
อืม จริงเหรอ อืม
ดูอย่างเดียวนะคะ ซึ่งเรามีแชมป์จากรายการมาด้วย ไม่ว่าจะเป็นเชฟเป่าเป้นะคะ แล้วก็เชฟแม็กนะคะจากซีซั่น3นะคะ ก็มาติดตามได้
อืม
แล้ววันที่ 7 พฤษภาคมค่ะ ก็จะพบกับเชฟออฟจาก Master Chef Thailand แล้วก็คุณมิกิด้วย คุณมิกิเนี่ย ถ้าใครติดตามผลงานนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอินฟลูเอนเซอร์นะคะ อยู่ใน TikTok เป็นน้องสาวสุดน่ารักของคุณแพนเค้กเขมมะนิดนะคะ
อืม
ก็จะทำอาหารทำขนมอะไรแบบเยอะแยะมากมายเลย แล้วนอกจากนั้นนะคะ แคมเปญนี้มียาวไปเลยค่ะ วันที่ 14 พฤษภาคมก็จะพบกับเชฟบูมนะคะ แล้วก็เชฟบุชด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่เป็นสายเขาเรียกว่า เป็นสายทำอาหารทำขนมครบแน่นอนนะคะที่นี่ค่ะที่เซ็นทรัลค่ะและสำหรับวันนี้นะคะพิมต้องขอขอบคุณนะคะทุกท่านที่ชมไลฟ์สดๆรวมถึงหลาย ๆ ท่านที่กดไลค์กดแชร์ด้วย แล้วก็พี่ๆนะคะ น้องๆหลายๆคนที่เป็นแฟนคลับของทั้งคุณเดียน่าคุณ Teng1 นะคะที่มาชมกันสดๆเลยได้
อืม ขอฝากนิดนึงได้ไหมครับจริงๆฝากบอกทางแบบร้านด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
การที่มีอุปกรณ์ที่ดีนะครับจะทำให้การทำขนมของเราอ่ะมันประสบความสำเร็จเพราะเราผมเป็นครูสอนทำขนมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จะเจอบ่อยมากที่นักเรียนจะบอกว่า บางครั้งเราตั้งใจผสม
อืม
แต่บางครั้งเนี่ยทำไมเราถึงทำขนมไม่สำเร็จอะไรเงี้ยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเรามาแบบซื้ออุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะดีแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์กับการทำขนมได้อ่ะมันช่วยทำให้ขนมยากนะครับ
อืม ค่ะ
อุณหภูมิหรือว่าการให้ผลออกมามันค่อนข้างต่างกันอย่างเล็กน้อยก็เราก็รู้สึกได้ค่ะ
ใช่ ใช่ครับแล้วสมัย
ถึงบอกว่า
อืม
นี้แบบของไม่แพงแล้ว
สำคัญ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าช้อปปิ้งอุปกรณ์นี่ต้องช็อปที่ไหนนะคะคุณ Teng1 คะ
เซ็นทรัลแน่นอน
เซ็นทรัล Lad Phrao หรือทุกสาขาก็ได้ค่ะ
โดยเฉพาะ Lad Phrao อืม
บ้าที่ ที่สุดสองคนนี้ไม่ได้เตรียมเลย
นะคะ จะเตรียมทำไมมันเป็นของที่เราต้องใช้อยู่แล้วนะคะ
นี่ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งด้วยนะคะ
ใครจะกิบหลังนะ
แล้วก็ครั้งต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามีโอกาสเจอกันอย่างแน่นอนนะคะ ตามตารางที่พี่บอกไปหรือว่าติดตามข่าวสารเนาะผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะคะ Central Department Store ได้เลย Instagram แล้วก็ช่องทางต่างๆนะคะ ทางออนไลน์ได้ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปกับงาน Central Chef and Baker 2022 แล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
เดี๋ยวใครที่อยู่ที่นี่เดี๋ยวเราแจกชิมก่อนเนาะ
ล็อกคอ
รอรับของไม่คนอื่นไม่ชิมไม่เป็นไรค่ะเราชิมเอง
<laughs> ทำชิมเอง
ชิมเองนะคะ
หรือเราจะไม่ให้ชิมแต่เราจะขาย
ได้เอาขายดีกว่าเนาะเปิดประมูลไหมคะตรงนี้
<laughs>
อุ้ยทำเป็นเล่นแฟนคลับอุ๊ยเอาจริงเอาจริง
ทำเป็นเล่น ไม่ค่ะดิฉันแค่หยิบบัตรจอดรถค่ะ
<laughs>
มาเปลี่ยนเลยดีกว่า ทันไหมอ่ะ
ทันไหมครับ
หิวมั้ง
ลองไหมครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้แล้วใช่ไหมครับโอเค
รอติด ตามซีรีส์อยู่นะคะ
ขอบคุณนะคะเคยอ่านใช่ไหม
อ่านนิยายแล้ว
อ่านนิยายแล้วใช่ไหม เราอ่านประมาณ2 รอบแล้ว
ร้องไห้ทุกรอบโอ้
ระหว่างรอ ใครยังไม่ได้ไหมครับลองไหมลองชิมไหมครับ ให้ผมเอาคืนเอาไปขายต่อเร็วเร็ว โอเคพนักงานเสิร์ฟ
น้องเพื่อนเป็นคนอัพเค้ก
ผ่อนนะ
เดี๋ยวรอให้เขาไปก่อน
ขอบคุณครับ
ได้ใช่ไหม เข้าไปเลย จะชิมกันยังไงวะเนี่ย ถึงยังไม่ถึงขนมแรกแล้วถ่ายนะ ไม่ได้แล้วเนี่ย กอดได้ ยากมาก พี่ติดว่าเธอ เธอว่าผัดกันเปิดดีไหมวะ เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
ขอบคุณนะคะ เราขยับอีกได้นะคะ
ไม่มีใครกินชิ้นนั้น